สวัสดีครับ ผมสงกรานต์นะครับหนึ่งในทีมงาน Knight Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนที่สวยนะครับ วันนี้ผมมาเปิดประมูลปลากัดกันนะครับ สายเลือดตัวนี้ก็คือเสา Black Light เข้ากับเสาฟิวชั่นนะครับ ออกมาเป็นสีแดงแจ๊ดๆนี่เลยครับ ใครสายแดงนี่แบบพลาดไม่ได้เลยครับ Red Galaxy copper Gold แหมไปดูทรงปลากันเลยครับ หน้าโค้ง สวย เป็นรูปหัวกระสุนเลยนะครับ ฐานกระโดงกว้างเป็น mohawk เลยนะครับ หางกลางตึง ชายน้ำตัด slope สวยมากเลยนะครับ ปลาขนาด 1.5 กติกาการประมูลนะครับ เปิดที่ 100 บาท ใส่เท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วย0เวลาปิดการประมูลนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ วันที่ 4 กันยายนนะครับ ใส่ราคาและ slash Facebook ให้ด้วยนะครับ จะได้ง่ายในการติดต่อกันนะครับ แต่ถ้าใครแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะ ผมจะแถมตัวเมียที่เป็นมุก copper เยอะๆให้ไปนะครับ ก็ได้ไปทำให้เป็นจำนวนกันเลยนะครับ ฝากติดตามผลงานในช่อง YouTube ของ Knight Betta Team ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อีกช่องทางติดต่อนะครับ Facebook นะครับ สงกรานต์เอ็มลิสนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ สวัสดีครับ